สวัสดีครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั้น ที่จะไปแข่งในประเทศอิตาลีวันที่ 25 ที่ถึงเนี่ยเนื่องจากว่ามีเหตุการณ์โควิด จึงได้ทำการยกชุดเปลี่ยนแปลงรายชื่อนักกีฬาใหม่ฮะทำให้ทัพนักตบสาวไทยที่ร่วมซ้อมกันมาเป็นเวลาเกือบ 1 เดือนนั้นจำต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด แล้วก็ส่งผู้เล่นวัยเก๋านะฮะที่เขาเรียกว่า 5-6 เซียนเนี่ยครับบวกกับผู้เล่นที่มีผลงานดีในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกที่ผ่านมา เดินทางไปแทนนะฮะก็บรรดานักตบรุ่นพี่ที่เราขนานนามว่า 6 เซียนทั้งปลื้มจิต ถินขาวออนอุมาวิลาวันมริกานุสลา แล้วก็การกลับ เข้าสู่ทีมชาติไทยอีกครั้งนะฮะของอัมพรย่าผานะฮะแจ็คกี้เนี่ยครับก็จะได้กลับลงมาเล่นพร้อมๆ เราก็จะได้เห็นฝีมือกันในครั้งนี้ในศึก VNL หรือ Nation League คนนี้ด้วย และนอกจากนั้นนะฮะทีมสาวไทยที่ทางสมาคมวอลเลย์ กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ทำการประกาศรายชื่อออกมา ก็มีผู้เล่นจำนวนหนึ่งน่าสนใจมากครับ ก็ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกเลย ป้ายแดงเลยครับ เป็นนักตบสาวป้ายแดงเลย ก็ดูฝีไม้ลายมือแต่ละคนเป็นอย่างไรก็มีมาเสนอให้คร่าวๆนะครับ5นักตบใหม่ป้ายแดงของทีมสาวไทยที่จะไปแข่งเนชั่นลีกที่อิตาลีนั้น คนแรกเลยก็คือ1ก็สิริมามานะกิจ เธอก็เป็นมือเซตจากทีมนครราชสีมา เดอะมอลล์วีซีฮะมือเซตคนนี้เป็นผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ฤดูกาลที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เองเป็นดาวตบ วัย 30 ปีฮะเคยถูกเรียกตัวเข้าฝึกซ้อมทีมชาติ ไทยนะชุดเฉพาะกิจนะฮะ ในการแข่งขันโคโวคัพปี 2018 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะสิริมาเนี่ยเป็นหนึ่งผู้เล่นนะที่อยู่ในทัพของโคราชนะฮะ มาอย่างยาวนานและในช่วงหลังก็ได้รับโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมอย่างต่อเนื่องโดยรวมถึงเป็นกำลังหลักของทีมในการแข่งขันฤดูที่ผ่านมา เจ้าของความสูง 165 เซนติเมตรคนนี้ก็พาทัพ โคราชลงเล่นบนลีกสูงสุดด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมฮะทั้งการจ่ายบอลที่ดี action ดีใจก็เป็นเอกลักษณ์ฮะพาทีมเข้าถึงรอบ final เลยทีเดียวนะฮะรวมถึงยังลุ้นแชมป์ ถึงเกมสุดท้ายในการแข่งขันฤดูที่ผ่านมา ถ้าใคร ได้ชมวอลเลย์ลีกก็จะทราบกันดีฮะ ก็นครราชสีมาก็จบด้วยการแข่งขันได้ รองแชมป์นะฮะไดมอนด์ฟูดก็คว้าแชมป์ไป ส่วนสิริมาเนี่ย ยังคว้ารางวัลมือเซตยอดเยี่ยมของการแข่งขันไทยแลนด์ลีกด้วยนะฮะมาครอง นี่เป็นครั้งแรกนะที่เธอมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการแข่งขันแมตช์นานาชาติอย่างเป็นทางการนะฮะ ก็ดูจับตาเธอไว้ คนที่2ก็คือพัทยาจวงจันทร์นะฮะ ตำแหน่งหัวเสาจากทีมสุพีมชลบุรีอีเทคนะฮะ สาวนักตบ จากสุพีมชลบุรีอีเทคคนนี้ฮะมีประสบการณ์ในการเล่นในนามทีมชาติไทยมาแล้วในทุกรุ่นอายุนะฮะนับตั้งแต่ยุวชน U17 U19 รวมถึง U23 นะฮะแต่ครั้งนี้ก็เป็นหนแรกเลยนะครับที่เธอได้เล่นในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ ปัจจุบันก็หัวเสาวัยนี้ก็อายุ 23 ปี เคยผ่านประสบการณ์การเล่นในลีกสูงสุดกับทีมบ้านเกิดอย่างไทยเดนมาร์กหนองเรือในปี 2015 ถึง 2017 ก่อนย้ายไปร่วมกับทีม RSUVC ในฤดูกาล 2017-18 นะฮะ พัทยาหรือชื่อเดิมเธอก็คือคณิษฐาเนี่ยย้ายเข้ามาเป็นกำลังเสริมให้กับสุพีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเธอได้รับโอกาสลงสนามอยู่เป็นระยะระยะนะฮะยังร่วมคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกเมื่อ กับทีมเมื่อฤดูกาลปี 2020 อีกด้วยฮะ เธอเข้ามาที่สุพีมตั้งแต่ฤดูกาลเมื่อปี 2018 นะฮะ ส่วนกับเกมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เจ้าตัว เจ้าของส่วนสูง 173 เซนติเมตรนี้ได้ลงสนามสัมผัสบรรยากาศเนชั่นลีกแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกเช่นกัน คนที่3เนี่ยที่เห็นอยู่นี่ก็คือฉัตรสุดานิรพานะฮะตำแหน่งหัวเสาจากทีมแมวป่านะฮะ ก็คือนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีฮะเป็นนักตบสาวอีกคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกของฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ จนหลายๆคนได้เชียร์ขึ้นสู่ทีมชาติไทย ฉัตรสุดานะฮะย้ายมาร่วมทีมนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีในฤดูกาลแรกเลยคือ 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมาแต่เธอก็สามารถก้าวขึ้น มาเป็นตัวหลักของทีมได้และลงสนามอย่างต่อเนื่องรวมถึงยังรับหน้าที่ในเกมรับรวมถึงการเกมรุกได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ หัวเสาวัย 22 ปีเองนะครับผ่านการเล่นในไทยแลนด์ลีกมาแล้วนะครับกับขอนแก่นสตาร์ VC มาตั้งแต่ฤดูกาล 2013 ถึง 2014 แล้วก็ย้ายไป Diamond Food VC เมื่อ 2020 นะฮะก่อนจะลงเล่นโชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วกับนครราชสีมาครับสาวคนนี้มีสัดส่วนสูง 174 เซนติเมตรเคยผ่านเล่นกับทีมชาติไทยในวอลเลย์ U17 ฮะยุวชนหญิงชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี 2014 รวมกับใครครับร่วมทีมกับชัชชุออนมกศรีและพิมพิชยากกลำนั่นเองและยังพาทีมเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศอีกด้วยในปีนั้นที่ชิงแชมป์เอเชียและแน่นอนว่านี่คือ1ก้าวนะที่สวยงามที่เธอได้มีโอกาสรับใช้ชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับสาวคนที่4นี่เป็นลูกครึ่งนะฮะคาริน่าเคาเซอร์นะฮะตำแหน่งบอลเร็วจากทีมไหนฮะทีมนครราชสีมาครับเดอะบอลวีซีเช่นกันนับเป็นปีแห่งการกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งของดาวตบลูกครึ่งไทยเยอรมันในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะฮะ ในฤดูกาลที่ผ่านมาสดๆร้อนๆด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับคาริน่าในวัย 32 ปีห่างหายจากการเล่นวอลเลย์บอลไทยลีก เป็นเวลา 1 ฤดูกาลเนื่องจากว่าเธอได้รับบาดเจ็บนะฮะก่อนที่จะกลับมาสวมยูนิฟอร์มของโคราชนะฮะเมื่อฤดูกาลล่าสุดนะฮะ นักตบสาวเจ้าของส่วนสูง 177 เซนติเมตรคนนี้เคยลงเล่นให้กับไทยแลนด์ลีกมาแล้วหลายทีมทั้ง นครนนท์ฮะ 3BB นครนนท์บางกอกกลาสก่อนจะย้ายมาร่วมกับทีมขอนแก่นสตาร์วีซีเมื่อฤดูกาล 2018-19 แล้วก็หยุดเล่นไป 1 ฤดูกาลส่วนผลงานในการเล่นในการทีมชาตินะครับคาริน่ามีโอกาสลงสนามในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนนะฮะรวมถึงกีฬามหาวิทยาลัยเอเชียและกีฬามหาวิทยาลัยโลก และผลงานของเธอในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกเมื่อซีซั่นล่าสุดผ่านมาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะแม้วัยไปอยู่เลข 3 นะแต่ว่าการลงเล่นให้กับโคราชนั้นกลายเป็นการ return กลับสู่วงการวอลเลย์บอลอย่างน่าประทับใจยิ่งนะครับ คนสุดท้ายนะคนที่ 5 คือธิลาวันแสงอบนะฮะ ตำแหน่งบอลเร็วจากทีมสุพีมชลบุรีอีเทคนะฮะธิลาวันเนี่ยเป็นหนึ่งนักตบของยุวชนไทย ชุด U17 ฮะชุดนั้นก็คว้ารองแชมป์เอเชียเมื่อปี 2014 ก็ที่กับคนแรกนะฮะกับ ที่เล่ามาก็คือ ซึ่งครั้งนั้นนะเธอก็รับบทบาทเป็นบอลเร็วตัวหลักของทีมในการลงแข่งขันนะฮะ นักตบวัย 23 ปีถูกเรียกตัวเข้าร่วมทัพทีมสาวไทยชุดเฉพาะกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่อิตาลีซึ่งจะทำให้เป็นครั้งแรกของเธอในการลงเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ธิลาวันได้มีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยในชุดเด็กๆมาแล้วแทบทุกรุ่นนะฮะเช่นเดียวกับพัทยานะครับจวงจันทร์ในรุ่นยุวชน U17 เยาวชน U19 หรือแม้แต่รุ่น U23 นะครับ ส่วนการลงเล่นในไทยแลนด์ลีกนั้นลงรับใช้ต้นสังกัดเดียวอย่างสุพรีมนะฮะ ชลบุรีอีเทคนับตั้งแต่ก้าวเข้ามาจากทีมมัธยมอย่างบดินทร์เดชาสิงหเสนีนั่นครับ เธอเป็นนักตบสาวนะฮะเจ้าของส่วนสูง 177 เซนติเมตรและจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งแรกตำแหน่งบอลเร็วร่วมกับรุ่นพี่อย่างปลื้มจิตอัมพรและก็วัชริยานวลแจ่มและก็คาริน่าเคาเซอร์ในการแข่งขันเนชั่นลีกคนนี้ครับ ก็มาติดตามผลงานของเธอ 5 คนนี้นะครับ ว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเจิดจรัสได้ขนาดไหนนะครับก็ครั้งนี้ก็เป็นโอกาสของเธอนะครับ สวัสดีครับ